ครม.ก็อนุมัติงบ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทครับเพื่อประกันราคานะครับของเกษตรกรปาล์มน้ำมันปี หกสี่หกห้า นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็ดูง่ายๆเลยครับเขาประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาท
ครับ
นะครับครอบครัวหนึ่งไม่เกินยี่สิบห้าไร่
อืม
ในไร่หนึ่งเนี่ยต้องให้ผลผลิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามปี
ครับ
ต้องมีเงื่อนไขนี้พูดง่ายๆว่าถ้าราคาตลาดช่วงไหนต่ำกว่าสี่บาทรัฐไปชดเชยให้แต่ถ้าเกิดเกินสี่บาทรัฐไม่ต้องชดเชย
อืม ครับ คือท่านก็ได้กำไรอยู่แล้ว
ใช่เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมารัฐไม่ได้ชดเชยเลย
คือราคาดี
หกบาทเก้าสิบสตางค์คุณต้นราคาเฉลี่ย
โอ้ ครับ
เพราะรัฐไม่ต้องชดเชย
ครับ
และก็เชื่อว่าปีนี้ขอให้ดีๆอย่างนี้ต่อไป
ครับ คืออันนี้เขาก็ตั้งงบมาเผื่อไว้ให้
ใช่ว่าถ้าราคาตกแต่แหมขอให้ไม่ตกนะสองปีก่อนเศษเนี่ยผมเคยทำรายการคลิปช่วงข่าวเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเหลือกิโลกรัมละสองบาทนะ
ปาล์มเนี่ยนะ
ใช่
ครับ
แต่ตอนนี้ หกบาทเก้าสิบ
โอ้
เฉลี่ยนะปีที่แล้วโอ้โหราคาดีมากนอกจากนี้ครับก็ยังโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการกิจผู้ประกอบกิจการยางยางแห้งนะฮะวงเงินประมาณหกร้อยล้านบาทเพิ่มสภาพคล่องลดต้นทุนการเงินให้กับผู้ประกอบการที่รับซื้อยางจากเกษตรกรชาวสวนยางและสถาบันการเงินชาวสวนยางตั้งเป้านะฮะว่าผู้ประกอบกิจการยางเนี่ยสามารถซื้อผลผลิตยางแห้งได้ไม่น้อยกว่า สามแสนห้าหมื่น ตัน
ครับ
นะครับซึ่งรัฐจะชดเชยดอกเบี้ยนะครับในการขอสินเชื่อเพื่อซื้อผลผลิตยางแห้งจากเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยตราร้อยละสามต่อปีนะระยะเวลาดำเนินการก็สิงหาหกสี่ถึงธันวาหกห้านะครับคิดราคาเฉลี่ยปีหกสี่คือยางแผ่นดิบห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม
ครับ